ใช้นโยบายหลักการอะไรที่หาตลาดเองด้วยไม่ใช่รอแต่ อะไรคะมีงานอยู่ที่อะไรคะเมืองทองใช่ไหมค่อยไปหรือตลาดไทยแค่นั้นนะคะแล้วก็หน่วยงานที่รัฐจัดให้ก็ดีระดับหนึ่งก็ร่วมมือกับเขาแต่ก็อาจจะต้องปิดหาเพิ่มเติมแล้วก็ใช้เทคโนโลยีของการสื่อสารทางการตลาดเข้ามาช่วยเพื่อหาเข้าถึงตลาดได้ง่ายขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ทางการตลาดนี่แหละนะคะที่ตรงนี้คงไม่ได้คุยมากนะคะแต่จะให้เห็นตัวอย่างเฉยๆแล้วก็อาจจะกลับไปอ่านนะที่โหลดไปแล้วใครยังไม่ได้โหลดมีไหมคะ โหลดเอกสารทั้งหมดมีเยอะเลยนะที่อาจารย์เอาให้ดูนะคะขอเวลาวิทยากรท่านต่อไปนิดนึงเนาะพอดีมันมีข้อมูลเยอะ นิดนึงนะคะจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการ ทีนี้คือมูลค่าที่สำคัญของเราก็ไม่ใช่แค่ตัว คุณสมบัติต่างๆของตัวสินค้าเท่านั้นเนาะนะคะมันก็อาจจะมีมูลค่าจากเรื่องของแบรนด์ยี่ห้อของมันนะคะที่ทำให้มันเป็นความน่าเชื่อถือความหลงไหลก็ได้หรือความที่ สร้างความต้องการสูงขึ้นนะคะกับบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยดูแลรักษาผลิตภัณฑ์แล้วก็มีความโดดเด่นจนน่าจับน่าซื้อบางคนซื้อเพราะผลิตภัณฑ์ก็บรรจุภัณฑ์ก็มีเยอะนะไม่ได้ซื้อเพราะสินค้านะคะตรงนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูในส่วนของตัว เอกสารอื่นๆหน่อยนิดนึงนะคะซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูได้นะคะอาจารย์พยายามรวบรวมมาให้แล้วก็ที่สำคัญคือจากงานวิจัย อ๋ออันนี้ช่วงของช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยว มันหายแสดงว่าไม่ได้ ส่งให้ไหมนี่ไม่ได้ส่งให้เหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อเอกสารเผยแพร่อยู่ที่เอกสารเผยแพร่ตรงนี้นะ นี่ตัวอย่างนะคะตัวอย่างอาหารในอนาคตอันนี้จากงานวิจัยแล้วก็มีนักวิจัยได้พัฒนาขึ้นมาของสวทช.นะคะเสร็จแล้วเราสามารถที่จะไปพูดคุยกับเขาได้แล้วก็อาจจะร่วมมือกันเชิงพันธมิตรกันนะคะอาจจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะคะโดยส่วนใหญ่ก็เปอร์เซ็นต์ไม่มากหรอกนะคะเอาแนวคิดของเขามาต่อยอดเป็นธุรกิจได้นะคะตรงนี้เป็นพวกอาหารนวัตกรรมต่างๆนะคะมันก็จะมีตัวอย่างให้เราเห็นหลายตัวนะคะ นะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยเราสามารถทำโรตีนะคะโรตีต้นแบบที่มี ลดเรื่องของแป้งลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของมะพร้าวโทษนะทำไมมันเมาส์มันเนี่ย มันเลื่อนเร็วเหลือเกิน เมาส์มันบังคับยาก อันนี้คือเวย์โปรตีนนะคะที่เขาทำมาสกัดโปรตีนจากไข่ขาว นะสกัดโปรตีนจากไข่ขาวมาช่วยนะคะอันนี้คือเกี่ยวกับข้าวเนาะ จริงๆมีหลายตัวค่ะดังนั้นให้ไปอ่านเองเพิ่มเติมแล้วกันเนาะเพราะจะโหลดให้แล้วนะคะ เนี่ยชานู่นนี่แล้วก็ดูแพคเกจจิ้งดูแบรนด์ดูอะไรเขาด้วยเห็นไหมนะคะดูในโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าใครไม่เห็นนะคะมีเยอะเลย นะคะ เนี่ย แต่ก็คือนี่คืองานผลงานของนักวิจัยนะคะเต้าหู้ไข่ขาวอย่างเงี้ย ทุเรียนไอศครีมทุเรียนนะคะ ชาเนื้อ <laughs> คือมันมีปัญหากับเมาส์มันไปอย่างนี้เลยอ่ะ เปลี่ยนเมาส์ได้ไหม เดี๋ยวนะ ผงปรุงรสจากหัวหอมอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยเราต้องพยายามใส่ไอเดียเข้าไปดัดแปลง นะคะเนี่ยอ้อยเมื่อกี้ก็เป็นน้ำอ้อยที่มีสารดูแลสุขภาพนะคะ เนี่ยผสมข้าวด้วยเอาอ้อยกับข้าวมารวมกันสินะคะอย่าไปดับ ผลิตภัณฑ์เดียวอย่างเดียวนะคะ ปล่อยมันวิ่งไป <laughs> เมาส์มันก็ควบคุมไม่ได้โอเคอีกอันนึงดูตัวอย่าง อันนี้ก็จะมีทางเรื่องของเพื่อสังคมนะคะก็เกี่ยวกับพวกเราเยอะเลยนะคะหมายถึงว่าเรื่องของกระบวนการผลิตผลผลิตทางการเกษตรก็มีในระบบต่างๆนะคะมีตัวอย่างแนวคิดก็คือพูดง่ายๆเราดูเนี่ยอย่างที่บอกไงเราสามารถมาสร้างอย่างนี้เขายังสร้าง ไม้เทียมจากขยะ นะคะ แต่ทีนี้ของเราลองเอาชานอ้อยมาทำนะคะผสมเข้ามานะคะเพราะว่ามันจะมี เยื่อของมันที่เกิดประโยชน์ได้ในเรื่องของการสร้างนะคะ เนี่ย ก็มีหลายตัวนะคะมีระบบด้วยมีเทคโนโลยีด้วยนะคะเราสามารถที่จะเอามาไปศึกษาถ้าคือเชิงลึกก็ สแกน QR code เข้าไปหรือติดต่อนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เจ้าของผลงานนะคะ อาจารย์เชื่อว่าเขาฟรีอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดเป็นธุรกิจเราจะให้เขามาช่วยออกแบบให้ก็ได้ในสิ่งที่เขาผลิตขึ้นมานะคะแล้วมีค่าตอบแทนนู่นนี่ต่างกันก็แล้วแต่ใครสนใจยังไง ส่วนตัว แบบบรรยายตัวอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเอาตัวนี้อีกเรื่องนึง บรรยายของอันนี้บรรจุภัณฑ์การออกแบบก็มีเนื้อหาให้นะคะแต่หมายถึงว่าตัวนี้อาจจะต้องอาศัยพวกนักกราฟิกทั้งหมดมาช่วยหน่อยนะคะหรือการออกแบบต่างๆของเรานะคะอันนี้เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งแบรนด์ยี่ห้อ จะบอกแหล่งที่คุณจะเข้าไปสามารถลองออกแบบเล่นๆกันดูก่อนก็ได้นะคะ อันนี้คือการสร้างแบรนด์ต่างๆนะคะมันก็มีเทคนิคของการสร้างแบรนด์ให้นะคะว่าเราต้องใช้สียังไงใช้ฟอนต์ยังไงแบบไหนสื่ออารมณ์นะคะบ่งบอกตัวเราจดจำง่ายอะไรต่างๆไอ้ที่สำคัญตัวนี้แหละจดไว้เลยนะคะหรือว่าไปดูในข้อมูลก็ได้ก็คือเข้าเว็บไซต์นี้นะคะ Canva นะคะ แล้วมันจะมีตัวพวกกราฟิกต่างๆให้เราทำทั้งโลโก้นะคะแผนงานโปสเตอร์นำเสนอนู่นนี่นั่นนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะพิมพ์ www ตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้คือเดือนแรกจะให้ฟรีเดือนต่อไปเสียเงินก็เดือนละประมาณ400ประมาณ400แต่ถ้าเราไปจ้างเขาก็ได้หรือเราจะออกแบบเล่นๆก่อนในเดือนแรกแล้วเราก็ไปจ้างให้ พวก โรงพิมพ์เขาผลิตตามแบบของเราก็ได้เพราะบางทีเวลาเราเล่าให้ฟังหรือเราบอกแนวทางของเราแล้วเขาออกแบบไม่ได้ตรงกับใจเราอะนะคะตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าจะเข้า อินเทอร์เน็ตก็เข้าเว็บนี้ได้เลยนะคะมันก็จะประมาณนี้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีเวลาก็จะพาทำเล่นๆนะมันจะมี template ของมันมีแพลตฟอร์มมีฟอร์มของมัน แล้วก็มีฟอนต์ตัวอักษรให้เลือกมีตัวไอคอนต่างๆให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะสามารถทำได้เหมือนมืออาชีพในร้านป้ายเลยนะคะพออาจารย์มีโปรแกรมนี้ร้านป้ายไม่ได้ตังอาจารย์หรอกนอกจากปริ้น นะเพราะเราไม่มีเครื่องปริ้นขนาดใหญ่เหมือนเขานะคะสามารถออกแบบโลโก้ได้เลยวิดีโอคลิปวิดีโอที่เราจะทำสื่อ story ของสินค้าหรือธุรกิจของเราก็สามารถทำได้ในนี้เลยนะคะแล้วก็เอา up ขึ้น YouTube เนาะอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุยกันเรื่องของหลักสูตรตลาดออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะจะมีวิธีการ up นะตามสื่อต่างๆตามช่องทางต่างๆเยอะแยะนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์ได้เอามา นำทางให้เนาะเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวเรามาอยู่ใครอยู่กลุ่มอาจารย์บ้างเนี่ย <laughs> เรารู้เหมือนกันว่าเขาขออัปเดตใหม่นะคะก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของความต้องการที่เราอยากจะพัฒนาอะไรนะคะตรงนี้ฝากไว้แล้วกันนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะขอมอบให้กับท่านวิทยากรมาตรงนี้หรือใช้ โอ้เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวจะมอบให้ท่านผศ.ดร.ปิยนันท์สายันปทุมนะคะท่านจะมา ช่วยพูดถึงเรื่องของมาตรฐานนะคะ อันนี้คือหน้าจอในโฟลเดอร์ของอาจารย์เจี๊ยบนะคะ อาจารย์เจี๊ยบสามารถใช้ได้เลยว่าจะนำเสนอตัวไหนนะคะงั้นเดี๋ยวฝากเวทีนี้มอบต่อให้กับอาจารย์เจี๊ยบนะคะ และอีกต่อไปก็จะเป็นอาจารย์ปรเมศนะคะ เพื่อจะพูดถึงเรื่องของ BCG หรือแผนธุรกิจฉบับย่อ ตอนบ่ายเดี๋ยวเราจะได้ทำแผนพวกนี้pitching ในวันพรุ่งนี้ หรือนำเสนอในวันพรุ่งนี้นะคะ โอเค เห็นไหม ลืมถาม <laughs> มีคำถามไหมคะ มีอะไรที่สงสัยอยากจะคุยถามอาจารย์เพิ่มเติมไหมคะ ระหว่างที่เดี๋ยวท่านต่อไปจะได้เตรียมเครื่องก่อน มีไหมเอ่ย ไม่มี รู้เรื่องหมดเลย
มี ใครมีคำถามที่จะถามอาจารย์ไหมคะ
มีไหมคะ หรือจะถามตอนบ่าย
ในหัวข้อนี้
ถามตอนบ่ายก็ได้เนาะจริงๆแล้ว ก็เวลามันน้อยเนาะ จริงๆแล้วถ้าให้คุยกันอ่ะ3 วันก็ไม่หมด <laughs> นะคะ มันมาเรื่อยๆ เพราะอาจารย์ชอบในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็คิดอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม แต่มีความเป็นไปได้ไหมนู่นนี่ก็อาจจะต้องวางแผนแล้วก็ดำเนินการทดลองทดสอบกันนะคะงั้นเดี๋ยวฝากตรงนี้ในเรื่องมาตรฐานนะคะ ตรงนี้สำคัญมากสำหรับพวกคุณนะ เพราะหลายๆกลุ่มอาจารย์เห็นว่าพวกคุณมีสินค้าแล้วแหละ แต่คุณยังขาดมาตรฐานหลายตัวอยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านอาจารย์อัชราเหลาทองด้วยค่ะ
ลงไปข้างล่าง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะคะ เราอยู่บุรีรัมย์เนาะต้องพูดเป็นภาษาต่างประเทศใช่ไหม ยังทันอยู่เนาะ Good morning ใช่ไหมคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิยนันท์ สายันปทุมนะคะแต่เรียกสั้นๆดีกว่าว่าอาจารย์เจี๊ยบไอ้ตรงนั้นมันตั้งหลายบรรทัด นะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารของประเทศไทยแต่ ก็ยังจะมีในส่วนของ เมื่อกี้มีผ้าด้วยมีไม้ด้วยเนาะ นอกจากอาหารแล้วก็จะมีประเภท เหมือนกับมีลูกประคบใช่ไหมคะ เนาะมีตั้งหลายอย่างทีนี้เราจะมาคุยรายละเอียดกันแบบคร่าวๆไอ้ตัว PowerPoint เอาไปอ่านเองเพราะคนมาให้ละเอียดพอสมควรนะคะ ก็คือตอนนี้เราจะบอกว่าทำไมถึงจะต้อง มากำหนดมาตรฐาน แล้วก็มีการกำหนดเครื่องหมาย แล้วก็ มาตรฐานของเกษตรอินทรีย์ เพราะว่าพวกคุณทำเกษตรอินทรีย์กันก็เยอะเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเป็นพืชผักเมื่อกี้ท่านคุยบอกว่าท่านเป็นอะไรนะ อินทรีย์ใช่ไหมปลูกผักอินทรีย์อยู่ไหนคะประคำปลูกผักอินทรีย์เนาะ ทีนี้ในอินทรีย์เนี่ยเขากำหนดขึ้นมาว่าท่านทำแปลงอินทรีย์แล้วเนี่ย บริเวณรอบท่านน่ะต้องห่างเท่าไหร่แล้วต้องเป็นอินทรีย์มิฉะนั้น สารปนเปื้อนมันจะเข้ามาแล้วท่านก็จะยังไม่ได้รับเครื่องหมายอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีกำหนดถูกไหมแต่ท่านยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเผื่อเพื่อนเขาอยากจะทำอินทรีย์เหมือนปลูกข้าวอินทรีย์ค่ะท่านมีอยู่ แปลงหนึ่งสัก500ไร่แต่รอบบริเวณของท่านน่ะไอ้แปลงติดกันเขาไม่ได้ใช้อินทรีย์ท่านก็ไม่ได้รับเครื่องหมายอินทรีย์เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีระเบียบบังคับว่าจะต้องห่างเท่าไหร่ถึงจะเป็นอินทรีย์นะคะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานมันคืออะไร คำว่ามาตรฐาน ก็คือ อะไรก็ตามที่เราถือเอาเป็นว่า เอาเป็นหลัก เช่นมาตรฐานของ ชายไทยจะต้องสูงเท่าไหร่ มาตรฐานหญิงไทยต้องสูงเท่าไหร่มาตรฐานคนอีสานเป็นไงคะ โครงหน้าเป็นไงคะ ของแท้จะต้องกรามจะเป็นเหลี่ยมเนาะก็ดูสวยดีใช่ไหมอย่างเช่นพระทางเหนือก็อีกทรงหนึ่งถ้าพระทางบุรีรัมย์เป็นไงคะ ปากจะหนา แล้วก็หน้าก็จะเป็นเหลี่ยม แต่สวยนะ พระทุกที่สวยหมดเราต้องมองดูตรงนี้เพราะฉะนั้นคำว่ามาตรฐานเนี่ย เรานึกเอาเองไม่ได้เราจะต้องทำสิ่งที่มัน เป็นอะไรที่ทุกคนเขายอมรับได้ แล้วทำไมต้องมีมาตรฐานล่ะคะ เห็นไหม ต้องความต้องการของผู้บริโภคเป็นไงโหมันดีนะ เห็ดโคนญี่ปุ่นมันอร่อยอร่อย ปลาส้มตรงนี้เป็นไง มันปลอดภัย จิ้งหรีดมีคุณภาพดีเนาะจิ้งหรีดที่มีคุณภาพดี